เอาทางนั้นไปได้ไหนเอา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 
เฮ้ยข้างหลังเจ้าเฮ้ยข้างหลัง
ใส่เอ้ยเห็นอยู่ เอา
ไปใส่เลย
ล่าสุดเสียจ้าเสียจ้า เสีย
ปืนห้าแม่แล้ว
นั่นแหละมันอยู่ในตีนกันนะ
เอาเอาเอา
ล็อกแรกข่อย
เอาเอาทางนี้ก็กบจ้า
โอ้ย
ทางนั้นกบทางนี้ก็กบอืม
ป้าเดียว
อืม
มีพอเห็นหัวมันมันมาจกเอา
ผู้ กระเด็นหัวปัดอะคือบ่จกเอาอาย
ลุงขิดไม่ก็
อืม ทูจ้ารอบ บายบายจ้าพี่น้องจ้าเนาะ มาหากลกบจ้า อืม
จ้า
เอา
หูตัวนั้นเกี้ยงเกี้ยง
ทีมงานกลกบพี่น้อง
เฮ้ยหูตัวนั้นหูไปแง่
เออไปแล้ว ทูจ้า
หากบแข่งกัน
อืม
นะจ๊ะ
อ้าวอืม
เธอคือมาแย่เบิ้งหูตัวนั้นเกี้ยงเกี้ยง หูตัวฉันเห็นเนี่ยนะเกี้ยงเกี้ยง
อืมเนาะลีโอโอเฮ้ยบอลมันซัดปฏิภาพพัวลงอันนี้ก็ได้
ก็ดีกล่องมา
เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เยอะกว่ากันเนาะ อืม
พอได้เลยเด้อตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
ก็เป็นเน่าข่อย
อืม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 
ด้วยด้วย
อืมอืมโอ้ เมื่อยแล้วดิ เป็นจังไดฮูนี่พี่น้อง นี่ ว่าคือภาวะสูดเลย
มันมีน้ำแล้วมันบ่เข่าดอกกบนะมันนอนน้ำ
อืม
เออ
ไปจ้ะ
ตุ่มมันเหนียวแท้
ฮูต่อไปพี่น้อง เราจะมาลุ้นกันนะว่า เราจะได้กี่ตัวนะจ๊ะทุกคนเนาะเอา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 
คนนี้มัน
อืมเอาเอา อืม
ทางเอาก้อนนั้นมันตัวน้ำ
อืม เอาสโลงนะคางเอา คืออยู่บ่
จากแล้วมันเข่ากับคือตัว มันบ่เข่ากับมันสิคือจังหู้
เอาสโลงโต่งเจ้าพี่น้องใจอย่ามันโตนน้ำเนาะวะ ทันทีว่าสุดทันทีว่ายังเนาะ
ข้อกันนั่น
อืม โอ้ อาโกว้าวเออเออนั่นนากาเห็ดโดโซ
ก้นข่อย
เออ เออ
บาดว่าได้
เออ
บ่แม่นมันมุนเลยบ่
เออไม่แต่ว่ายัดได้ซื้อแท้อำมาลาประเทศเกษียณมันมุน
ก็ติดแตกได้บ่แม่นฮีบิดไปทางข้างแล้วบ่
เออ
เล่นสไลเดอร์เมื่อกี้
เออ
มัน คือจึงบ่อยู่บ่
อืม
คือจึงบ่อยู่มันไหลเลย
อืม
เจ็บพามือข่อยเด้
กระคอง
อืม
กระคองนั่น
บ่แม่นเลือดออก
แล้วบ่เลือดออกแล้วบ่จัก
มาแล้วแม่
เรียบร้อยจ้า
เขียด
เขียด
ตัวใหญ่ซับกับปั้น
เออซ้ำกันกับกบ
ต้องหักคามันเนาะ
อืม ได้แล้วหนึ่งตัว เอาเอา อืม
จะแม่นมึงกะจากเคสคืออีลำหยอกเนาะ
มันเป็นอะไร
ไว้ว่ากับเธอรีบไปรีบมา
อืม ได้แล้วเขียดหนึ่งตัวนะจ๊ะ
มันออกไปแล้วตัวนี้เนาะ
อืม เอา
โอ้ยกบกบกบ
เอากบ
กบอะไรนี่เนี่ย
ว้าว
โอ้ยกบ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 
อืม
มันมากับกระปู
เอา
จะว่าเกาะขึ้นมานะกระปู
เฮ้ย
กระปูทั้งมันนุ่มแท้สะ
เขียดอีบจัก
กระปูจะคือมันนุ่มแท้เกาะอะไรหรอกกวาดกวาดอยู่
กลางกันจ้องให้นางกัน แหมแดดพี่น้องเอ้ย ต้องได้ถือจ้อง มีแต่กระปูนะบจัก
นั่นกบอลี เขาได้เลยเด้อกบเด้อ
อืม
ตัวใหญ่บ่ก็ได้คือกันนี่นี่เฮาก็ได้นี่พี่น้องเฮาก็ได้แล้วฮักนะเอาคือบ่ฮัก
มาสิบเต้นออกบ่เอ้ย
ตัวก้อนก็บ่ได้ฮัก
โอ้ยแม่นกบอยู่ว่าซะมารับตาซึมๆแท้
เออ มีแต่ว่ากบไปแล้วอีคำแก้วอีกเด้อ มีแต่ว่ากบกบไปแล้วเพราะว่าอีคำแก้ว
นี่
เดี๋ยวแล้วจ้า
โอ้ยทองมันจนใส่ออกค่อยเกาะตอนนั้น
อืม
เฮ้ยกบเฮาสมัยใหญ่จ้าค่าถึงบ่ได้
อืม ได้แล้วจ้า
เฮ้ย
กบ พุดนะได้โลดหูนี่นะ
เอามาโลดเถอะแปดขวด
ลีไหน
ไม่ได้ให้กบกูแล้ว
อืม
มันตูได้ให้กบตัวผู้ขุดได้นะมันจุบเอ็มร้อยกับตูกระเทอะ
ขึ้นมาอีกแล้ว เอาเออ
ติดตามมีเยอะเนี่ยกบนี่คุณหุ่นเหลือก็ได้
อืม ได้อีกแล้วสองตัวนะจ๊ะ
เจะแม่นว่ากบไล่กับมีแต่ผู้ที่แตะได้แค่นี้นะ เจะแม่นกบไล่กับมีแต่ผู้ที่แตะได้
อืม เอามาลุ่นหูนี่อีกพี่น้อง
ว้าย
เอาไปอีกแล้ว
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วจ้า
เอาได้กบอีกแล้ว
อืม จะคือมามานทบาทนี่บ่
คือมานแท้
คอยลิงกาดเนาะ
เออ
คอยซาบโตเลยเด้อ
อืม สามตัวแล้วจ้าบอลเดียวนี่สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
โตงามเด้อกบนั่น
ผู้ทางนั้นก็ได้จ้าทางนั้นก็ได้
เบิดบ่มีแต่กบมนมน
อืม
มาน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 
เบิดระเบา
คอยเสียแปนนะ
โอ้ยแล้วนั่นน่ะก็สิมันนี่สบอ
อยู่เด้อมันนอนนำ
เขียนลูกกบเขียนลูกกบเอาเอา เขียด
ท่านซ้ำ
เขียนลูกกบ
เขียดนะไง
โอ้ย
กูบ่อยากดอกซ้ำเขียดนะมันบ่ได้ลอกนาง
อืม ไปจ้ะ หาต่อเนาะ เอา อืม บอนเดียวนี่ก็ได้เป็นซาวเลยพี่น้องเอ้ย ไปจ้าหาต่อนะจ๊ะ
นี่จ้า เออใจสิไปก้น
อืม
โอ้มันตื่นแต่มันสิได้กบยังมันชุดเลย
เอา คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ใดฮู้นั่นนะ
รอยตายยังมันชุดจึกปึงอยู่แบบนี้
กบอีกแล้วเนาะ กบอีกแล้วทุกคนกบอีกแล้ว
ฮะ
ป้าไม่เดียว
บ่มีบ่
ให้เดียวมันสิได้เป็นร้อยบ่
อย่าเอาไล่ปานนั้นเด้อขี้แค่ลอกนางเด้อบ่ได้อยากเด้อ
อืม
ตับกบบ่ได้อยากปานนั้นเด้อ
ทางนั้นกลกบจ้า
การลอกนางมันเด้อ
ทางนั้นกลกบ โอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วแม่อาร์แม่วุ่นๆไป
อุ้ยอุ้ยสองตัว อุ้ยสองตัวไม่เสียวปลาตัวใหญ่
โอ้ยไป เบื่อได้ไปแล้ว กูบอกเอาดอกเขียดนี่มันกินบ่แซ่บ
อืม
นี่เฮ้ย สองตัว อืมหูเดียวสองตัว กูได้มาเลี้ยงกบมันอยู่ในหนี กูได้มาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดไว้อยู่นี่
อ่ะ
สิเอาไปทาบใส่ค่อยค่อยบางน้นนี่
อืม เอาเขาคือประมาณซะ เขาคือบ่สองสามน้ำเขา
บ่ได้ผู้เดียวสิเอาซองนะข่อยบ่ได้เอาเด้อคันมันอยู่ซองโตนะ
อืม
ก็ผู้เดียวซองโตข่อยบ่ได้เอาเด้อ
งัวเจ้าคืองามแท้
โอ้
เออเจ็บเกินนานๆมันจะ
เฮ้ยมันเกี้ยวคอพอจะแม่มันตายมันคอมันทบลงที่ดิน
อืม
ใครจะไปหาเห็ดมือเจ้าห้องลุงไอ้ไปปลด
อ่ะสิได้บ่ฮู้นี่พี่น้อง
งามันพันกงไม้กกเสาหูปูนั่น
จะได้หรือไม่รูนี่หนอ
แม่อีขับแก้วไอ้
เออ ว่า
แม่อีขับแก้วอารูปพนะ อีขับแก้วแล้วตายได้เฮ้ย
อ่ะฮู้นี่เป็นอะไร เฮาคือสิบ่พอเฮ็ดเออพอกบนำเขาได้บ่
บ่ได้อยากพอดูปั่นได้ของเขาหน่อยได้มันเต็มได้
อืม คันละคือว่าพอแต่กบพอแต่กบแท้บ่
ทงละตู่ซอกตู่กันยังได้นี่ไปว่าเอาทกเดียวนี่ก็มัน
อ้าว
ป้าน่ะว่าเบิ่งแล้วป้า
ก็เลิกของ
กบจ้าทางนั้นพ่อกบโพดว่ามานโพดว่ามาน
น่ะว่าแย่
ว้ายหากับพ่อ
เอาเอาพ่อบ่
ไม่เซียวก็ได้กบอีกแล้วอันที่จริงอ่ะเธอแย่แล้วได้ไม่เซียว นั่งแย่มากเลยได้
ปู อ้าว
ป้าตัวใหญ่อีหลีไม่เซียวได้
อืม ปูเอ้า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 
ใส่ไม่เซียวเอาไหม ไม่ให้เดียวเป็นไหมไม่ถูก ป้าได้ให้เดียวพี่น้องได้เป็นเท่าใดแหละ
อืม อืม
เคยได้ซี่โตแล้วให้นี่
โพดโพเนาะเฮ้ย
เป็นสิบเป็นเศร้านะ
ฮู้นะมันดักกว่าทางเจ้าผู้ใดเจตุย
ผู้ใด
น่าน่าบ่เจ้านั่น
บอมันสุดแล้ว
บ่มันไปทางนั้น
ในช้าดินแตกนี่
บ่บ่อันฮู้
นี่
ฮู้นั่น
โอ้ยยังจะไล่ปีนไล่ไปแท้
หัวจักแล้วเฮ้ยบ่มีบ่
กระปูโอ๊ย
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
เอาอีกแล้ว
ก็ไปละ
กบอีกแล้วจ้า
กบอีกแล้ว
เออกบ
ฟ้า
มาสิบ่เต็มของอลีบ่คะเดนะบ่
บอกแล้วว่าเอาทงละโตอย่ามันเต็มของยังเอาลาย
เป็นสิบเลยได้เดียวได้นั่น
อืม
คอยเสียไปพาด
ในมุมเดียวนั่น
เมื่อนี่คอยเสียไปพาดใส่ค่อยบางนน
<laughs> เป็นอะไรบ่ <laughs>
เดียวครบอีกแล้ว
อุ้ยสู้
เอา
โอ้ยโคบอยู่ในนี่
บ่แม่นกบเฮาเลี้ยงไว้บ่เอื้อยเจ้าคือสิมาได้แต่กบแท้บ่พวกเพิ่นมานกบพี่น้อง
พี่น้องมาได้คุณแม่กับม่วน
อืม
ไปห้องด้าเขาได้เป็นยังพอพูดเอาครบมากิน
อืม ได้กบอีกแล้วจ้า
เฮ้ย ไปห้องด้าเขาได้เป็นยัง
ผู้ ผู้อืมเนาะโพดว่าเพิ่นมาไอ้ซีนะบ่แม่นฮอดสิบแล้วบ่เอื้อย
กบลายดีเบาลีพี่น้องแม่ บ่ได้เมื่อยจักดีเด้อคันเด้อ
อืม เอาเป็นอะไรทางนี้คืออยู่บ่แม่ใหญ่
เดี๋ยวเมื่อยพี่น้อง
คอยก็ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
กบอีกแล้ว
ได้อีกแล้วบ่
กบอีกแล้ว
กระปู
<laughs> เอา
ไว้กบเด้อ
อืม
ว่ากระปูเด้อนางสิวป่ะนี่เด้อ
เออเบิกกะคักจะได้ไปอีกครับแก้วอีกซะ
อืมหูแถวนั้นน่ะมีนางแง่เลยได้มีเที่ยว
อืม
มันเป็นข้ามแก้วเด้อ
นางแง่ได้บูบ่
ใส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 อืมเป็นอะไร
เอาแล้วมันนัก
ตัวใหญ่ปานนั้นบ่
มันบ่ได้หิวได้
โอ้ยก็ได้อยู่เนาะ
นี่ข้าวกับข้าว
เออ
ไปลอยอยู่
หาเฮ็ดโอช่วยอยู่เอาคือคือสมาลายแท้ว่างนี่นะบ่
จ้า
สิฮอดสิบแล้วได้
พ่อเช้าเลยได้รวมกันพ่อเช้าเลยได้รวมกัน
อืม
เฉพาะให้เดียวพี่น้องยังไม่ทันไปใส่พูดพูดติดติดติดกันอวยไปอวยมา
อืม เอาทางนั้นไปได้ไหนเอาเอาเอา
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาเฮ้ยข้างหลังเจ้าเฮ้ยข้างหลัง
ใส่เอ้ยเห็นอยู่เอา
ไปใส่เลย
นี่ข้างหลังพี่
ล่าสุดเสียจ้าเสียจ้าเสีย
ปืนห้าแล้ว
ข้างหน้าเจ้านั่นแหละมันอยู่ในตีนกันนะอันนี้ฮะ
เอาเอาเอา
เอา
ว้ายกุ๊บกุ๊บ
เอา เอาทางนี้ก็กบจ้า
อ่ะไม่เกี่ยวกับโคบอีกแล้ว
โอ้ย
ทางนั้นกบทางนี้ก็กบอืม
ยังบอกมีกบแท้
ป้าไม่เสียว
อืม
เฮ้ยนี่พอเห็นหัวมันมาเงี้ยมาจกเอาหลุด
ผู้กระเด็นหัวปัดอะคือบ่จกเอาอาย
ลุงขิดไม่ก็เด้อมันหนัก
อืม จ้าเพิ่นได้กบจ้าในสายเฮอแม่ยุกบนะเฮ้ยกบหรือเขียดอืมอ้าวทางนั้นก็ได้กบจ้าอืมผู้
เจอกู
เอานี่จะบอกขาบ่
อืม
ว่าไม่อีข้ามกั้งบ่
ผู้เต้นอยู่ดาวๆเพิ่นบ่ได้หักขานะจ๊ะเราจะมาลุ้นกันว่าบัดเอาเมื่อนับมันสิฮอดสิบโตบ่ <laughs>
มันไปบ่
เออมันไปเบิดเด้อเออ อ้าวทางนี้ก็กลนขมเมาขมแมวครับพี่น้อง
โอ้ย
ได้อีกบ่บัดนี้
เฮ้ย บ่เบิ่งเดี๋ยวได้กับกบตัวจะเอาโหลดพูดนี่นั่น
อีกแล้วบ่เฮ้ยกบอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าวได้บ่ทางนี้
พูดแต่แค่นี้มันสุดนะ
อ้าวมันสุด
สิบ่แปดโตตัวเฮ้ย แล้วลืมลืมไปได้
อ้าว
มันลืมไปอยู่
กระปูตัวนี้ก็
อ้าว เด้นี่หูเกลี้ยงๆนี่
ใช่นี่
นั่นแหละอืม
ที่มันไม่ใช่
คืออีบ่อ้าวแล้วมันมันแล้วมีคู่หูอีหลีเนาะเกือบว่าคู่หู
อืมเกือบว่ากูฮู้กบน่ะ ไม่ใช่เลย
อืม
ไม่ใช่มันไปทางใดมันตัดแล้ว
ทันที
ไม่ใช่มันสุดบ่
ยังอยู่เฮ้ย ว่ายังกบน่ะกอคู่ที่เกียง
เป็นจั่งใด
ขนาดฮู้ก็จะมีนี่นี่นะ เกือบทุกคู่เลยได้พี่น้อง ปิดตัวนี้นะคูดเอาคูดเอา นี่ใช่เฮ้ย
ก่อขึ้นมาโลดคันมันมีนะคันมันเลิกนะ
อุ้ยกบลิ อืมกบดีพี่น้องทันดี
มิดจีรี
อืม
ได้กบอีกแล้วทางนั้นพี่น้องโอ้โห บ่แม่นสิเต็มกระปุกแล้วบ่เอ้ย
เออมาหาซอยแหน่
อืม
คือเริ่มตาแท้
เป้ากบ
อืมหั้นแหล้วยังว่าก่อลงมาโลดคันมันมีนะ
กบเดี๋ยวประตู
อืมเห็นชัดตอนนี้
ผ่านหูสนานะ
อืม
มันมีมันก็ออกมาแล้ว
มันแย่เลยได้เนี่ย
มีดอก
เด้หูตัวนี้เด้ซะ
ไหน
นี่ หูอยู่นี่
นี่
อืม
พูดถึงกันเมื่อ
มาถอดหูเหี่ยวซะมันสิลบกบบ่
อืม
นี่ละสิ
ถอดหูฮีซะมันสิลบกบบ่ทำนี่นะ
<laughs> มันลงเกือบตามคือมันเป็นหูเลยอันนี้ อืมอ้าว คืออยู่บ่ คือว่าน้ำจวงๆอยู่
เรามาหาเนาะ
คันมีน่ะมันเต้นออกมาแล้ว
ไม่มีอยู่ดอกไปขุดมาก่อน
อ้าว
เก็บตัวมันขุดมาเถอะก่อน
อืม
เก็บเธอมาหุ้มขุดที่ไหน
มันลุ้นกันนะจ๊ะว่ารูนี้จะมีหรือไม่หรืออย่างไรเนาะ แต่ว่ามีแต่อีปูนาคาเตบ่
ว้าย
เอาเอา
กบอีกแล้ว
กบอีกแล้ว
เจ้าหู้เจ้าแง่ได้เฮ้ย
อืม
หู้ที่เจ้าแง่เบิดที่เม็ด
สรุปคือได้กบนะจ๊ะทุกคน ไปซีแล้วแย่แล้วจ้า แต่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ กบน้อย สิเต็มของแล้วจ้าสิเต็มของแล้วจ้า อืม หูนี่ก็คืออยู่ได
โอ้ยซักเขียดจนมันตายซักแง่
อะโกย อืม หลายอีหลีให้นี่นะพี่น้องหลายแฮงเอาไอ้ซี่ก็ได้เป็นสิบฮอดซาวแล้วบ่จัก ก้นหูใดก็มีแต่กบก้นหูใดก็มีแต่กบ อืม กางกันจองเพิ่นก่อน
ชุดแล้ว
เอา ชุดอีกเลย
มันตื่น
เอาเอาพี่พี่ทางหลังพี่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  นั่นหันไปแล้ว
เห็นหน้าได้นี่นะ
เออเอาโลด อืม อืม
ว่า
เก็ดหน้าก็ซ้ำกบเฮ้ย
ลูกทอดเรื่องเรื่องคุณ
อืม เรื่องเออเหอะบ่
ผู้กูจูอยู่ที่หน้านี่
โห คันปานกระจกอารมณ์เป็นอะไร
นี่กูจูอะไรดิ
เออ
ว้าย
เอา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 มามาเอา
เห็นอยู่
เออได้ข่าวได้หันแล้วแล้ว หันแล้ว
มันบ่ได้เห็นด้วยจังนี้
เอออยู่นะหันแล้วแล้วมันบ่ได้ไปไส
มันเห็นแล้ว
เฮ้ออยู่หัน หัน หันหัน หันหันหัน ได้ตะกบได้ตะเขียดหูเดียวพี่น้องเอ้ย
เหียเด้อ
อืม หูเดียวจ้าทั้งกบทั้งเขียด เบิดละบ่
ไปกินน้ำก่อน
อืม หาอยู่โฮม
มันร้อนจังเลย
ผู้โฮม
เขาอยากกินลมด้วย
อืมแดดแห้งพี่น้องเอ้ยเอ้ยบ่แม่นห้าสิบองศาพุ่นปานนี้นะ เป็นตาเปื่อย ไปไปอยู่โฮมพี่น้อง จักสิไปหาเบิ่งกบว่าเออของเอ้ยสิได้จักโตได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ อยู่ในสายเอื้อได้ฮอดซาวแล้วบ่เอื้อย
จ้า
สามสิบแล้ว
ว่าอะไรก็ได้
ทีนี้พอได้พูดละสองละสาม
อ่าตัวมา
ว้าพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเอื้อยเป็นตามุมแรงอยู่บ่คือมาแดดมาฮ้อนแท้อืม
นั่ง บอก
อ่ะมาเบิ่งสกัดพี่น้องมาเบิ่ง เอ่อกลุงของเพิ่นก่อนเนาะอ๋อมีแต่ผักขะแยง
นี่ตุยได้ตัวใดล่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะจกแล้วนะคะ
นี่ตุยได้จักตัวล่ะ
จากอุ๊ยพี่น้องเบิ่งเห็นเบิ่งสำนีไกลฮู้ละติเนาะ
อืม
อุ๊ยได้อยู่ซาว สามสิบผู้บ่จะเอื้อย
ห่วยให้ตั้งแต่ก่อน
เนาะหลายอีหลี
เขาออกมาแต่เฮือนน้ำเด็ก
หลายแฮง
อันอยู่เฮือนก็เอามาน้ำไหนอันแขก
อืม เอ อ ได้หลายจ้าฮูละสองฮูละสามเนาะ
อะไรต่อบ่หาจนข้ามบ่เรื่องมื้อนี้เด้อ
<laughs> ให้ว่าสิใส่เบ็ดเอาเอื้อย
อีม่วนอีเดีย
ใช่แล้ว
เออ
มันเนียนเว้าอีดี
อืม
มื้อนี้บ่ใช่แล้วเบ็ดนั่น
เนาะ
ใช่ด้วยเบ็ด
ไม่มีกบหรอ
โอ้ยกระปูกับกระปูดาวเม็ดเด้
อืม มาทางลุ่มนี่บ่อยากมานปานใดพี่น้อง บ่ค่อยเห็นกบคือโตฮูอยู่เทิง อืมทางนี้น่ะเขาขุดแล้ว
มันบ่ได้คือกลางหน้ามันเปียก
พักผ่อนก่อน
นะคุณตับน้องมันจะสิได้
เออ มากินน้ำก่อน
นะคุณเล็บน้องขึ้นไปแตะพวก
อืม นี่จ้ะพี่น้องจ้าของเอ้ยซีเนาะตัวนี้นะได้อยู่ประมาณสามสิบกว่าโตพี่น้องหลายแหงอืมหลายโพดหลายโพอยู่กระตุกเบิ่งคือสีน้อยเนาะแต่ตัวจริงคือหลายแหงนะจ๊ะ
ป้า อยากรอห้าเบิ่งดีๆเดียวๆนั่นเนาะ
อืม
อยากกลับไปรออีก
นี่จ้ะพี่น้องจ้าของเจตุยได้ประมาณสิบกว่าโตเนาะ
อืมคันว่าเขียดหมูกับตัวใหญ่นั่น
อืม เออ อืม
อืม
ได้แล้วจ้าของอำมาลานะจ๊ะรักษาให้ดีๆนะจ๊ะนางป้อยหัวนะ
อันนี้ก็ของมาแล้ว <laughs> พี่น้องเนี่ย
อืม